อากาศเช้าๆ ยายก็สิพามาเบิ่งข้างบ้านข้างเรือน <laughs> ฮ้อนเด้พี่น้อง ย่างเลาะสวนแล้วก็เอามือหยิบหญ้าไปพร้อม โอ้ย ต้นอันนี้มันขึ้นต้นมะพร้าวยายสิพามาหาเบิ่งมะพร้าวว่ามันดกบ่พี่น้อง อยู่เลาะข้างบ้านนี่เลยจ้า เดี๋ยวหันไปเบิ่งเลยจ้า เบิ่งสภาพดูพี่น้อง บักบวบก็มาขึ้นต้นมะพร้าว คันสิตัดออกก็โอ้ย เดี๋ยวพอได้กินลูกซะก่อน ยายสิพามาเบิ่งมะพร้าวอยู่เลาะข้างบ้านนี่เลยจ้า กำลังดกพี่น้อง อยู่เลาะข้างบ้านข้างเฮือนยายนี่ล่ะ นี่เบิ่งไส้ข่าพี่น้อง ใช่ล่ะ <laughs> นี่ไส้ข่ายายปลูกไว้อยู่เลาะข้างบ้าน นี่ต้นหนึ่ง บังใบ ยายมาหลกหญ้าไปนำ ก็เลยเซาแงบๆ อยู่นี่จ้ะ นี่ต้นดก ต้นที่สอง ผ่าแสงจักหน้อยกระดกนี่ พี่น้องเอ๋ย หลายเด้พี่น้อง งวดสิ้นเดือนนี่หลายขนาดเลย โอ้ บังใบตัวนี้ นี่ นี่ สิ้นเดือนนี่หลายอีหลีพี่น้อง หลาย ยายออกไปทางนอกพุ้น หลังบ้านไปพุ้นก็หลาย คักขนาด อันนี้ตัดไปนำเรื่อยเด้นี่ เพิ่นเว้าเพิ่นแว่งก็คือแสดงว่าเฮาตัดออกพี่น้อง นี่แซงถัดไปสองแซงจ้ะ เด้ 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 ต้นนี้ก็ใกล้แล้ว แต่ก่อนเพิ่นบ่ทันดกเด้พี่น้อง เพิ่นฮอกก็เริ่มดกปีนี้แหละ นี่ มื้อนี้ยายก็เปลี่ยนบรรยากาศ แบบว่า ถ่ายนำฮั้วนำสวน เฮ็ดแต่กับข้าวหลาย พี่น้องก็สิเบื่อ นี่ รอบบ้านรอบเรือนจ้า นี่ ดกเป็นตาหน่าย ย่างอ้อม หลายต้นอยู่ กำลังเริ่มดกแล้วพี่น้อง ทางนี้ แถวข้างบ้านนี่ ข้างสวนผักยายกำลังดก กำลังดก ยายย่างไปนี่ก็เหยียบตั้งแต่นั้นเด้นี่ เหยียบตั้งแต่ผักหอมเปรย์ ถ่ายใกล้โพดเนาะ โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า ใกล้โพดบ่ ออกจักหน่อย นี่ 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 โอ้โห เดี๋ยว ไปทางพี้ก่อน นี่ ดกบ่พี่น้อง อวยลงมาต่ำๆ นี่ก็แม่นหยัง นี่ต้นหนึ่งอีก พริกก็ได้ กำลังแดงนี่ ลูกสวยสวย นี่เด้ ก็สิได้หาเก็บ ต้นพูน เดี๋ยวย่างไปเบิ่งต้นพูนอีกก่อน เบ้ย บังใบจักหน่อยพี่น้อง นี่เด้ เพิ่นสิคา นี่เด้ แต่ก่อนยายเคยเห็นเอาอันนั้นมาปลูกเด้ มันก็เลยมีค้างอยู่นี่เด้พี่น้องเอ้ย ดกอยู่ล่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายพามาหาย่างเลาะนำข้างบ้านข้างเรือน อันนี้ก็ต้นบักนาว เพิ่นโล้นเต็มดินอยู่พี่น้อง ขายก็ขายไม่ได้ เราก็เอาไว้แต่กินในรุ่นใหม่เพิ่นก็มีแหละ นี่ หน่วยเขียวๆ ยายก็สิรดน้ำหมักอยู่เรื่อยเด้อพี่น้อง น้ำซาวข้าวนั่นแหละ กำลังเป็นใหม่เป็นหยังก็มีอยู่ เอาให้ชมส่ำนี้แหละพี่น้อง ชมฮั้วชมสวนเกษตรน้อยๆ ของยายโจมจ้า